ดอกแก้วมังกรสวยๆ ยามกลางคืนจ้า ถ่ายให้ชมตอนกลางคืน เขาจะมักบานยามกลางคืนจ้า ดอกมังกร ดอกแก้วมังกร สีงามๆ กลีบจะเป็นสีเหลืองเขียวจ้า ส่วนมากยามกลางเว็นเขาจะหุบไว้ เขาย้านแสงแดด ถ้ายามกลางเว็นบ่เห็นเขาดอกจ้า เหี่ยวเบิด จะเห็นแต่ตอนยามกลางคืนนี่ เบิ่งเกสรเขาออกมา พร้อมที่จะเป็นลูกแล้วจ้ะ นี่ ลูกเขาก็จะอยู่หม่องนี้จ้ะ นี่ ผึ้งหรือว่าอิหยังล่ะ แมลงเขาก็จะมาผสมเกสรให้ ดูข้างใน เบิ่งข้างใน เห็นชัดบ่จ้ะนี่ เห็นชัดไหม ดูเกสรของเขา ดูรังข้างใน เออ งามเลยเหรอจ้านี่เนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งเกสรเขา ผู้ใดบ่ทันได้เห็นจักเทื่อ นี่เอามาให้เบิ่งจ้ะ เอามาฝาก จะเห็นเฉพาะยามกลางคืนนะจ้าเด้อ อันนี้มันอยู่ต่ำก็เลยถ่ายได้ นี่เบิ่ง เป็นรัง เป็นรัง นี่ เขาเอิ้นเกสรเขา สวยงามจ้ะ ยามกลางคืน เอามาฝากจ้า ดอกแก้วมังกร ซูมเข้าไปอีกได้ไหม ดูข้างใน เบิ่งข้างใน โอ้ ท้องก็ฮ้อง เห็นหยังบ่จ้า เบิ่งข้างใน เบิ่งข้างในเห็นบ่ ซูมเข้าให้เบิ่งใกล้ๆ บ่เห็นแล้ว ใช่ล่ะ ฮึบ มืออาจจะบ่นิ่งนะจ๊ะนี่ มีแค่นี้ ข้างในเขาเป็นเกสรแล้วก็เป็นอิหยังก็ออกมานี่ นี่ เขาเอิ้นอะไรก็บ่รู้ นี่จะเอามาฝาก เอามาฝาก ขอบคุณนะคะที่รับชม